การคุมเข้มที่ชายแดนเป็นภารกิจสำคัญที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสนธิกำลังกันจับยาบ้าได้ค่ะ เป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่เลยที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง สามารถตรวจยึดยาบ้าได้มากกว่า สี่ ล้านเม็ด เจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเลย สกัดจับขบวนการค้ายาเสพติดริมฝั่งแม่น้ำโขง บนถนนสายปากชมหนองคาย อำเภอปากชมจังหวัดเลย หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดล็อตใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อส่งเข้ามาขายในพื้นที่ชั้นในของประเทศไทย สำหรับการดำเนินการค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ไปพบรถยนต์สีขาวตามที่ได้รับรายงานมาจริงเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม ผู้ก่อเหตุพยายามที่จะขับรถหลบหนีเจ้าหน้าที่ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ต้องยิงยางรถเพื่อสกัด และสามารถเข้าควบคุมตัวคนขับรถได้หนึ่งคน พบว่าเป็นชายชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และในรถนะคะก็พบของกลางเลยค่ะ หลักฐานมัดตัวแน่น มียาบ้าอีก สิบเอ็ด ถุง นับรวมได้มากกว่า สี่ล้านสี่แสนเม็ด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่ายาบ้าล็อตนี้เป็นเครือข่ายเดียวกันกับที่ตรวจยึดได้มากกว่า เจ็ด ล้านเม็ดก่อนหน้านี้ ที่หน้าโรงพยาบาลวังสะพุงจังหวัดเลย คือการตรวจยึดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าผู้ก่อเหตุจากจังหวัดเดียวกัน และยังอยู่ระหว่างการขยายผลถึงผู้จ้างวานด้วย